รื่องราวดีๆของเราที่เกิดขึ้นกับคุณพ่อเนาะโอนเงินให้ท่านยังไงครับ
ครับ อ๋อ
เล่าหน่อย
คือคือเรื่องมันมีอยู่ว่าคือผมโอนเงินให้แม่ก่อนคือปกติจะให้แม่อยู่แล้วทีละหมื่นทีละหมื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนั้นน่ะกำลังจะนอนแล้วก็คิดขึ้นได้ว่าเอ๊ะควรให้พ่อบ้างเปล่าวะ <chuckles> เพราะไม่เคยให้พ่อเลยเพราะเราคิดว่าพ่อทำงานหาเงินเองได้อะไรเงี้ยเราก็เลยเออให้พ่อซะหน่อยดีกว่าแล้วเขาจะได้แบบชื่นใจหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยโอนให้พ่อไปบ้างหมื่นนึง
หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาทใช่แล้วเขาก็ส่งมาในไลน์กรุ๊ปบอกว่าเอ้านึกว่าแสนอย่างนี้ผมเลยรู้สึกว่า
อ๋อ
ท้าทายกันมากไปแล้วคือผมกับพ่อเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ
อ๋อ
feel แบบเพื่อนมัธยมมากๆเลยจะไม่ใช่ feel แบบครับพ่อสวัสดีครับพ่ออะไรเงี้ยจะแบบกินข้าวยังอะอะไรเงี้ยจะเป็น feel แบบเหมือนเพื่อนคุยกันทั้งคู่เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กมากแล้วจะแบบไม่ค่อยคุยกันดีๆอะจะต้องกวนประสาทกันไปกันกลับอะไรเงี้ยพูดดีๆกันไม่ค่อยได้แบบถ้าคนอื่นมาฟังผมอาจจะดูแย่เลยอะพอคุยกับพ่ออะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยพ่อชักจะท้าทายเรามากเกินไปแล้วนะก็เลยจัดไปโอนไปแสนบาทเขาก็ตกใจเขาก็ส่งสติกเกอร์อุ้ยมาอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าที่โอนไปเนี่ยเยอะเนี่ยเพราะผมรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ใช่คนสุรุ่ยสุร่ายพ่อผมเนี่ยแบบเป๋าตังค์ยังไม่มีเลยเขารู้สึกใส่เป๋ากางเกงก็ได้อะไรเงี้ยเขาเป็นคนอย่างนั้นนะแบบไม่ไม่ใช้เงินเลยสักบาทหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็เลยให้เขาแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าลึกๆเขาน่าจะเอาไปจ่ายค่าบ้าน
แบบนั้นเนาะ ครับ อืม
แล้วพอเช้าต่อมาเขาก็ส่งสลิปค่าบ้านมาจริงๆผมโอนไปทั้งหมดหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทให้พ่อใช่ไหมแต่เขาโอนค่าบ้านไปแสนสองคือใส่ของตัวเองเพิ่มเข้าไปอีกอะไรเงี้ยคือเขาก็เออเราก็เลยแบบเดี๋ยวให้อีกวันหลังอะไรเงี้ยเออ
อืม อ๋อ รอบหน้ายังไงต้องหนักกว่านี้ไหมถ้าท่านเกบอกว่าเออเป็นหลักแบบมากกว่านี้ยังไงเราต้องให้ไปอีก
ขอทำงานแล้วดูเงินก่อนแล้วกัน
<laughs> ดูเงินในบัญชีก่อน
<laughs> ให้อย่างนี้ทุกวันก็ไม่ไหวไหมผมก็หมดพอดีอะไรเงี้ยแต่ก็ก็ให้อยู่แล้วเพราะว่าสำหรับผมครอบครัวอันดับหนึ่งจริงๆคือครอบครอบครัวกับอันดับหนึ่งคืออย่างช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงที่เราแบบอุ๊ย
อืม อืม เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอเคไหมครับ
โอเคไหมโอเค
ผมถ่ายมาตรงนี้แล้วกัน
โอเคลองถือเอา
อืม
อืมอ่ะโอเค
คือตอนนี้มันเป็นเหมือนกับเป็นช่วงเวลาเก็บเกี่ยวของเราเราก็แบบปลูกมานานนะต้นเนี้ยปลูกมาตั้งห้าหกปีมันก็เป็นช่วงเวลาเกี่ยวเราก็ทำงานเป็นอันดับหนึ่งช่วงนี้เราต้องยอมรับเลยว่าไม่มีเวลาให้ครอบครัวเท่าไหร่นักเลยน้อยมากถึงบ้านคือแค่เจอหน้ากันแล้วก็แบบเออเป็นไงบ้างกินข้าวยังขึ้นไปนอนอะไรเงี้ยแต่เราก็ทำทุกอย่างไปก็เพื่อครอบครัวนั่นแหละตั้งใจทำงานหาเงินก็เพื่อจะพัฒนาคุณภาพชีวิตของครอบครัวเราให้มันดีขึ้นเพราะแบบบ้านผมเคยจนมาก่อนไงแล้วเราไม่อยากกลับไปอยู่ตรงนั้นอีกแล้วเราต้องขึ้นไปข้างหน้าอย่างเดียวเราก็เลยตั้งใจทำงานแล้วก็หวังว่าจะพาครอบครัวเราไปถึงจุดจุดนั้นที่เรานึกถึงไว้ได้ครับ
อืม อืม แต่ว่าท่านมีแบบพูดอะไรห่วงเราไหมเกี่ยวกับเรื่องการทำงานอย่างเงี้ยไบร์ท
เขาไม่ห่วงเขาจะห่วงแค่เรื่องนอนพอหรือเปล่าตอนเช้าจะกินอะไรแม่ส่วนมากจะเป็นแม่เพราะพ่อก็ทำงานเหมือนกันเนี่ยแม่จะคุยกันเยอะก็จะแบบนั่นแหละเออเนาะกลัวกลัวนอนไม่พอวันไหนกลับดึกก็แบบจะจะรออะไรเงี้ยเราก็แบบไม่ต้องรอเดี๋ยวเรากลับไปนอนเองอะไรเงี้ยก็จะส่วนมากห่วงเรื่องงานนั่นแหละเขาก็อยากให้งานเราออกมาดีที่สุดเหมือนกันไม่แพ้เรา
เออ ครับ ครับ อืม อืมตอนนี้ไบร์ทได้นอนวันละกี่ชั่วโมงลูก
นอนเยอะไปนอนเยอะคืออย่างน้อยๆต้องหกชั่วโมงไปอะ
นอนเยอะอยู่ หกชั่วโมง
ถ้าเป็นไปได้ก็จะนอนหกชั่วโมง
อืม
ให้ได้อะไรเงี้ยครับ
อืมแต่ว่าที่น้อยสุดกี่ชั่วโมงที่นอนต่อวันนะช่วงนี้งานเรามันรุมมาก
โหถ้าน้อยสุดคือไม่ได้นอนคือไม่ใช่ว่าไม่ไม่มีเวลานอนนะไปเป็นโรคนอนไม่หลับ
อืม โอ้
ท่านยิ่งนอนแบบไปเป็นแบบอีเวนต์ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกหลับไม่เคยได้หลับเลยเพราะมันนอนไม่หลับจริงๆเป็นแบบพอมันต่างที่มันมันต้องต้องพรุ่งนี้เช้าต้องตื่นกี่โมงพอมันแบบมัน
อืม
fix มากๆเราจะรู้สึกว่ามันนอนไม่หลับอะไรเงี้ยครับก็ต้องพยายามนอนหาของช่วยๆให้หลับๆอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมมีไปปรึกษาคุณหมอหรืออะไรไหมการโรคนอนไม่หลับของเราในช่วงแบบ
ไม่มีเลยแต่คิดว่า
ต่างที่
รอว่างๆแล้วไปทีเดียวเพราะไบร์ทมีปัญหากับการนอนเพราะว่าเหมือนมีคนเคยบอกว่าเป็นโรคหยุดหายใจระหว่างหลับด้วย เพราะว่าเป็นคน นอนแบบนอนนอนกรนบ้างบางวันวันก็ไม่กรนบางวันก็กัดฟันบางวันก็หยุดหายใจอะไรเงี้ยมีปัญหามากๆก็เลยคิดว่าต้องรอรักษาใหญ่ทีเดียวเลยดีกว่า
อืม อืมอันนี้แบบหวั่นไหมว่ามันจะกระทบหนักเข้าไปอยู่เราไม่ยิ่งไม่รีบไปเช็คไปอะไรอย่างเงี้ยไว้
ครับ อ๋อคิดว่าคิดว่าไม่นะครับเพราะว่าหลังหลังๆมานี้เหมือนไม่ค่อยเป็นแล้วนะบางทีเราก็แอบถามแม่ว่าเวลาเราหลับข้างล่างว่าเอ้ยวันนี้ไปกัดฟันไหมไปกรนไหมไปอะไรไหมก็ไม่ค่อยเป็นเท่าเมื่อก่อนแล้วเหมือนช่วงนี้ก็
โรคแบบนี้ อ๋อ
ไม่ได้สาหัสมากเอาจริงทำงานทุกวันแบบนี้ยังเบากว่าถ่ายละครอีกนะความรู้สึกผมอะ
อืม
<laughs> ถ่ายละครตอนสองเรื่องนั้นคือหนักจริงหนักอันนั้นนะเป็นหนักเลยอะไรเงี้ยแต่พอได้พักไปแป๊บนึงก็ถือว่าได้ชาร์จแบตชาร์จพลังทำงานแค่นี้คือชิลมาก
อืม
ครับผม
อืมอ่าในแก๊งเราสี่คนอยากจะแบบมีใครที่แบบจับจงจับจิ้นของเราคู่กับเราสักหนึ่งจิ้นกับใครเนี่ยอยากจิ้นกับใครเออพี่ตรงไหมคู่จิ้นไหมรู้จัก
อยากจิ้นกับใครเหรอ อ๋อ
เออซีรีส์
ไม่รู้เลยอ่ะนึกไม่ออกเลยไม่เคยไปทางนั้นเลย
เออ <laughs>
แต่ว่าแฟนๆเขาก็จะชอบเห็นไบร์ทกับพี่ตีอยู่ด้วยกันแต่ไม่ได้
อ่า
feel จิ้นกันคือไบร์ทกับพี่ตีชอบแกล้งคนอื่นไง
เออ
<laughs> ก็จะเป็นแบบเออน่ารักน่ารักเป็นคู่พี่น้องคู่ฮาอะไรอย่างเงี้ย
เออคือเคมีดีกับพี่ตรีเออ
เออเคมีดีกับพี่ตีน่าจะพี่ตี
จะจะจิ้นขึ้นไหมหรือว่าเป็นคู่ที่แบบว่าเออมีมุมน่ารัก moment แบบมุ้งมิ้งให้แฟนคลับเขาได้ฟินได้กรีดกันอะไรอย่างเงี้ย
เออเป็น เป็นจิ้นพี่น้องแล้วกันน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยครับพี่น้องกวนประสาท
เออ เออ
เป็นตัวแบบตัวน่ารำคาญในห้าคน
เออ เออจะมีเป็นแบบแนวซีรีส์อะไรอย่างนี้ไหมพี่ตรีในเรื่องราวตอนนี้เขาแบบโอ้ช่องเราก็ผลิตแบบค่อนข้างจะเยอะด้วย
<laughs> อ๋อ อ่าอันนี้ไม่รู้อนาคตเลยว่าสุดท้ายแล้วพวกเราจะได้ไปเล่นอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะว่าเอาจริงช่องวันตอนนี้ก็คอนเทนต์ค่อนข้างเยอะมากๆ
เออ อืม อืม
แบบมีมีมีอะไรให้ทำเยอะมากๆอะไรเงี้ยครับก็อยู่ที่ผู้ใหญ่แหละว่าเขาอยากให้เราไปลงทางไหนอะไรเงี้ยอย่างละครใบเรื่องหน้าก็เป็นแนวที่เราไม่เคยเล่นมาก่อนเหมือนกัน
ครับ อืม
เป็นแนวที่ค่อนข้างจะท้าทายตัวเองเลยแต่ก็รอดูครับเริ่มถ่ายเดือนหน้านี้ครับ
ครับ อ๋ออ่ะโอเคเนาะติดตามกันเนาะ
ติดตามกันครับช่องวันครับผม
โอเคครับ
ของงาน fan meet เราหน่อยว่าเป็น
อ่ะคอนเซ็ปต์แฟนมีต
อ๋อ
ได้ยินมาว่าคลุกคลีใกล้ชิดมาก
ใช่ก็คือคอนเซปต์แรกคืออันดับแรกคือ เราอยากเอาตัวตนเราใส่ไปในนี้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยที่ยังเป็นโชว์อยู่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตัวตนของเราคือเราไม่อยากให้มันดูเป็น
ครับ
แฟนคลับแฟนคลับกับดารามามานั่งดูกันอะไรเงี้ยอยากให้เป็น feel แบบ เหมือนเพื่อนกันเหมือนเพื่อนสนิทกันเพื่อนมหาลัยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคอนเซปต์ก็คือตามใจแฟน
อ๋อ
แฟนๆนะตามใจแฟนๆก็คือจะเป็นแบบเน้นคลุกคลีเลยมันจะไม่ใช่แบบอยู่บนเวทีแล้วก็มานั่งดูจนจบ
แฟนคลับ
มันจะมีแบบเราจะวิ่งขึ้นวิ่งลงเข้าไปเล่นกับคนนั้นคนนี้แบบทั่วถึงสุดๆเหมือนที่ไบร์ทชอบทำเลยก็จะเป็นอย่างนั้นมากกว่าสถานที่นี้อยากพูดมากเลยแต่ว่ายังพูดไม่ได้อยากเซอร์ไพรส์มากกว่า
ได้ไหม เออ
อยากให้อยากให้เซอร์ไพรส์มากกว่าจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวรอใกล้ๆ น่าจะ fan meet น่าจะเริ่มประมาณสิ้นเดือนสิงหาแถวๆนี้ปลายปลายเดือนยี่สิบกว่าๆสิงหาอะไรเงี้ยเป็นวันเสาร์เอาเป็นว่ารอติดตามครับตอนนี้กำลังคิดโชว์อยู่ไบร์ทอยากคิดเอง
สิ้นเดือนสิงหา ครับ
เพราะว่า ช่องช่วยจัดแหละแต่ว่าเราจะพยายามดีไซน์ทุกอย่างออกมาให้มันเป็นผสมผสานความเป็นเราให้มันมากที่สุดแล้วก็อยากบอกฝากบอกว่าอย่าคาดหวังว่ามันจะเหมือนแฟนมีตอันไหนอย่าไปเปรียบเทียบเพราะมันจะไม่เหมือนใครแบบแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็คงไม่มีใครทำด้วย
เออจริงเหรอเออแต่ว่าเซอร์ไพรส์ความสนุกสนานหรือ guest อะไรอย่างเงี้ยพี่ไบร์ทจัดเต็มให้แฟนคลับของพี่ไบร์ทแน่นอน
เซอร์ไพรส์ เกสไม่แน่ใจแต่ถ้าคนมาดูไบร์ทรับรองว่าจัดเต็มครับผม
อ๋ออ่ะก็ติดตามกันอีกทีเนาะคร
ครับ
ได้ยินัมาว่าดูแลแฟนคลับเหมือนแฟนเลยนี่จริงปะ
บ เหมือนแฟน
ใช่ผมจะใช้คำพูดว่า feel แฟน feel แฟนเราก็จะแบบว่ารายงานน่ะทำอะไรบ้างวันนี้เออวันนี้ตื่นมาตอนนี้นะกินข้าววันนี้อะไรเงี้ยแล้วก็น่ารักดีแล้วว่าเขาก็ชอบให้เราบอกอย่างนั้นมันรู้สึกว่าได้ใกล้ชิดมากขึ้นได้คุยเล่นกันเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับเราก็จะพยายามเล่าให้เขาฟังตลอดว่าเออวันนี้เป็นไงบ้างอะไรเงี้ยเหนื่อยไหมไปให้กำลังใจพวกเขาบ้างอะไรเงี้ยก็น่ารักดีเราก็
เออ
happy นะที่ทำอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่รู้สึกว่ามันต้องทำแต่รู้สึกว่าอยากทำเพราะเขาน่ารักกับเรามากไงเราเลยก็เลยอยากน่ารักกับเขามากเหมือนกัน
อืม อืมเรามีอยากอะไรอยากจะบอกเขาไหมที่ผ่านมาเหมือนเขาบอกอะไรกับเราเยอะบอกรักได้บอกนู่นบอกนี่
ครับ โหเอาเอาจริงอันดับแรกขอขอพูดถึงแฟนคลับเก่าๆก่อนเลยแฟนคลับเก่าๆนี่เหนื่อยกว่าคำใหม่ๆนะเพราะว่าไม่ใช่เราเหนื่อยนะเขาอะเหนื่อยเพราะว่าเหมือนเขาต้องคอย
เออ
take care คนใหม่ๆด้วยคือเราไม่ได้สั่งให้ทำนะแต่เขายินดีที่จะทำแบบคอยแนะนำว่าเอ้ยทำอย่างนี้ดีไหมอย่างนั้นห้ามทำนะหรือว่ามาอยู่ด้วยกันสิแบบบางคนแบบอยากมาตามไบร์ทจังแต่มาคนเดียวก็แบบเอ้ยมาอยู่ด้วยกันมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยน่ารักมากแฟนคลับใหม่ๆก็น่ารักน่ารักเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เห็นภาพพอคนอยู่เยอะๆแล้วเราก็แบบปลื้มปิ่มอะเวลามางานแล้วเราเห็นคนมา รอฟังเรามาให้กำลังใจเราเยอะๆอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจขึ้นเรา perform ออกมาได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
เพราะว่าความจริงไบร์ทไม่ใช่คนเก่งเลยนะแบบการขึ้นเวทีเราก็ตื่นเต้นแต่พอเราเห็นคนที่เขารักเรามาให้กำลังใจเราอะความตื่นเต้นหรือความกังวลมันหายไปเลยกลายเป็นว่าเราแค่อยาก
อืม
entertain อยากอยากส่งความสุขแค่นั้นต่างคนต่าง happy เท่านั้นเองจบเลย
เออ